ปี 2024 ทุกคนคิดว่า Donald Trump จบแล้ว ถูกฟ้องร้อง 91 ข้อหา ศาลสั่งจ่ายค่าเสียหาย 355 ล้านดอลลาร์ สื่อประกาศ จุดจบของอาชีพการเมือง แต่วันนี้มีนาคม 2025 เขากลับมาเป็นประธานาธิบดีคนที่ 47 ด้วยคะแนนท่วมท้น และสิ่งแรกที่เขาทำคือ การใช้ The Art of the Deal เปลี่ยนโลก จากการประกาศภาษีนำเข้า 25%กับเม็กซิโกและแคนาดา จนประธานาธิบดีเม็กซิโกต้องโทรมาเจรจาทันที เขาถึงขั้นขู่จีนด้วยภาษี 60%จนประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ขอคุยแบบเป็นทางการ นี่ไม่ใช่โชค นี่คือศิลปะที่เขาฝึกฝนมากกว่า 40 ปี กลับไปปี 1987 เขียนหนังสือที่จะเปลี่ยนโลกธุรกิจตลอดกาล The Art of the Deal หนังสือที่ติดอันดับหนึ่งของ New York Times Bestseller แต่เส้นทางมาถึงจุดนี้ไม่ได้ง่ายเลย ยุค 1980 trump เพิ่งย้ายมาบรุกลินมาแมนฮัตตัน ทุกคนมองเขาเป็นเด็กใหม่จากควีนส์ โครงการแรก ๆ ถูกมองข้าม นักธุรกิจวอลสตรีทหัวเราะเยาะ ปี 1982 เขาซื้ออาคารเซ็นทรัลพาร์คเซาท์พยายามไล่ผู้เช่าออก กลายเป็นข่าวใหญ่ สื่อเขียนบทความโจมตี A Different Kind of Donald Trump Story คนทั่วไปจะอับอาย แต่ trump เขาขอให้ผู้เขียนบทความนั้นเซ็นชื่อ แล้วนำไปแขวนในออฟฟิศ บอกว่าการประชาสัมพันธ์ที่แย่ก็ยังดีกว่าไม่มีการประชาสัมพันธ์เลย นี่คือจุดเริ่มต้นของ Think Big Philosophy เขารู้ว่าถ้าคิดอยู่แล้วก็ควรจะคิดใหญ่ไปเลยเสียก่อน ขณะที่พ่อของเขาสร้างอพาร์ตเมนต์ราคาประหยัดในบรุกลิน trump มองไปที่แมนฮัตตัน มองไปที่โครงการที่ใหญ่ที่สุด หรูหราที่สุด Trump Tower Grand Hyatt Hotel สัญลักษณ์ของความสำเร็จที่ไม่มีใครคาดคิด ทุกโครงการที่คนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เขาทำให้เป็นจริง แต่ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชค มาจาก 11 หลักการใน The Art of the Deal ที่เขาค้นพบ หลักการที่ 1 Think Big เขาไม่เคยยอมรับข้อจำกัด เมื่อคนอื่นคิดเล็ก เขาคิดใหญ่ ในขณะที่คนอื่นหดตัวเขาขยายอิทธิพล หลักการที่ 2 Use your leverage เขารู้ว่าในทุกดีลมีคนที่มีอำนาจต่อรองมากกว่า และเขาจะหาทางให้ตัวเองเป็นคนนั้น หลักการที่ 3 Get the word out เขาเข้าใจว่าการรับรู้คือความจริง สร้างเรื่องสร้างความตื่นเต้น แม้แต่ความขัดแย้งก็ขายได้ ยุค 1990 เขาเผชิญกับวิกฤตใหญ่หนี้ล้นพ้น เกือบล้มละลาย สื่อเขียนหัวข้อ Trump's Empire Crumbles แบงก์ปฏิเสธให้กู้เงิน คนอื่นจะยอมแพ้ แต่ trump ใช้หลักการที่ 4 Protect the downside เขาไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ วิเคราะห์ความเสี่ยง คำนวณทางออก เขาเจรจาใหม่กับเจ้าหนี้ ใช้ชื่อเสียงของตัวเองเป็นหลักประกัน บอกว่าผมมีค่ามากกว่าเป็นคนล้มละลาย และเขาพลิกสถานการณ์ได้ จากจุดนั้นเขากลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม เรียนรู้บทเรียนใหม่ persistent over perfection ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ต้องไม่ยอมแพ้ The Apprentice Miss Universe ก่อนจะกระโดดเข้าสู่การเมือง 2016 ทุกคนบอกเป็นไปไม่ได้ นักการเมืองมืออาชีพหัวเราะ สื่อให้โอกาสแค่ 2%แต่เขาใช้หลักการเดียวกัน Think big use leverage get the word out ผลลัพธ์คือประธานาธิบดีคนที่ 45 2020 แพ้การเลือกตั้ง คนอื่นจะเกษียณ แต่ trump เขาใช้หลักการที่ 5 Fight back กลับมาต่อสู้ กลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม 2024 เขาชนะอีกครั้ง ประธานาธิบดีคนที่ 47 คนแรกในรอบ 130 ปี ที่กลับมาดำรงตำแหน่งได้อีกครั้งหลังเคยแพ้การเลือกตั้ง และสิ่งแรกที่เขาทำคือนำ The Art of the Deal มาใช้กับโลก เขาประกาศภาษีนำเข้าเม็กซิโกและแคนาดา 25%ถ้าไม่แก้ปัญหาชายแดน ภายใน 24 ชั่วโมง ประธานาธิบดีเม็กซิโกคลาวเดียเชนบอมโทรมาเจรจาทันที เขาใช้ use your leverage อย่างสมบูรณ์แบบ รู้ว่าเม็กซิโกพึ่งพาการส่งออกไปอเมริกา 80%รู้ว่าพวกเขาต้องเจรจา จีนล่ะ ขู่ภาษี 60%สีจิ้นผิงที่เคยเงียบมานาน ขอคุยแบบเป็นทางการ รัสเซีย เขาบอกปูตินว่ายุติสงคราม หรือเผชิญกับผลที่ตามมา ใช้ Think Big แต่ Protect the Downside นี่คือพลังของ The Art of the Deal ไม่ใช่แค่หนังสือ Business แต่เป็นคู่มือการเปลี่ยนโลก วันนี้เราจะมาเรียนรู้ 3 หลักการสำคัญที่ทำให้ trump ไม่เคยแพ้ในระยะยาว Think Big Philosophy Strategic Leverage และ Persistence over Perfection หลักการที่คุณสามารถนำไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นใน Business การเจรจา หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิธีคิดคนสำเร็จ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน คนที่รู้จักทำดีลจะเป็นคนที่ชนะ
หลักการแรกที่ทำให้ trump เปลี่ยนจากเด็กใหม่ในแมนฮัตตันเป็นจักรพรรดิอสังหาริมทรัพย์ มีชื่อเรียกง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก Think Big Philosophy ฟังดูธรรมดาใช่ไหม แต่ trump เคยพูดไว้ว่า ถ้าคุณจะคิดอยู่แล้วทำไมไม่คิดใหญ่ไปเลยสิล่ะ ลองดูความแตกต่าง พ่อของ trump สร้างอพาร์ตเมนต์ปกติในบรุกลิน แต่ trump เลือกสร้าง trump ทาวเวอร์บน Fifth Avenue ขณะที่คนอื่นมองแค่กำไรหลักร้อย trump มองกำไรหลักพัน ตัวอย่างล่าสุด เมื่อเขาขู่ภาษีนำเข้าเม็กซิโก คนทั่วไปจะขู่ 5-10%แต่ trump เลือกเขาขู่เลย 25%ทำให้ประธานาธิบดีเม็กซิโกต้องโทรมาเจรจาภายใน 24 ชั่วโมง นี่คือความลับ การคิดใหญ่ไม่ใช่การเพ้อฝัน แต่เป็นการตั้งเป้าที่สูงพอให้มีพื้นที่เจรจา เมื่อคุณเริ่มต้นได้ 25%แล้วมาตกลงที่ 15%ดูเหมือนคุณประนีประนอม แต่จริงๆ คุณได้มากกว่าที่คิดไว้ตั้งแต่แรก คุณก็ใช้ได้เหมือนกัน เวลาเจรจาเงินเดือน อย่าขอแค่ 5%เพิ่ม ลองขอ 20%แล้วตกลงที่ 12%เวลาตั้งเป้าหมายยอดขาย อย่าตั้งแค่ 100%ของปีก่อน ตั้ง 150%แล้วทำได้ 130%มันก็ยังคงเกินเป้าเดิมอยู่ดี Think Big ไม่ใช่การโอ้อวด แต่เป็นกลยุทธ์ การเริ่มต้นที่จุดสูงสุด เพื่อลงมาที่จุดที่ต้องการจริง ๆ นี่คือเหตุผลที่ trump ไม่เคยได้น้อยกว่าที่วางแผนไว้ เพราะเขาเริ่มจากใหญ่เสมอ หลักการที่ 2 ที่ทำให้ trump ไม่เคยเสียเปรียบ คือ strategic leverage การใช้อำนาจต่อรอง trump พูดไว้ว่า ในทุกดีลมีคนที่มีอำนาจต่อรองมากกว่า และผมจะหาทางให้ตัวเองเป็นคนนั้น ดูกรณีเม็กซิโกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว trump ไม่ได้แค่ขู่ภาษี เขาคำนวณมาก่อนแล้วว่าเม็กซิโกส่งออกไปอเมริกา 80%ของยอดขายทั้งหมด ถ้าเขาปิดพรมแดน เม็กซิโกจะล่มทันที นี่คือ leverage ที่เขาใช้ ย้อนกลับไปยุค 1980 ตอนสร้าง Trump Tower เจ้าของเก่าต้องการขายด่วนเพราะเสียภาษีมาก trump รู้ข้อมูลนี้ เขากดราคาลงอีก 30%แล้วสร้างทาวเวอร์ที่โด่งดังที่สุดในแมนฮัตตัน เคล็ดลับคือ หา leverage ก่อนเจรจา รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร แล้วใช้มันเป็นเครื่องมือ ในชีวิตประจำวัน คุณก็ใช้ได้เหมือนกัน เวลาซื้อรถ leverage คือการรู้ว่าดีลเลอร์ต้องขายให้ได้เท่าไหร่ต่อเดือน เวลาเจรจางาน leverage คือการมีตัวเลือกอื่น เวลาต่อรองกับซัพพลายเออร์ leverage คือการรู้ว่าเขามีลูกค้าน้อย trump พูดว่า ถ้าคุณไม่มี leverage คุณก็ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นสร้าง leverage ก่อนลงโต๊ะเจรจา มันจะเปลี่ยนกติกาทั้งหมด
หลักการที่ 3 ซึ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ trump กลับมาได้ทุกครั้งที่ล้ม คือ persistence over perfection ความอดทนเหนือความสมบูรณ์แบบ trump ไม่เคยเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เขาล้มเหลวมาแล้วหลายครั้ง ยุค 1990s เขามีหนี้ล้นพ้นกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ Trump Vodka อีกตัวตรง Trump University ถูกฟ้อง แม้แต่ Trump Steaks ก็ขายไม่ออก แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ เขาเคยพูดไว้ว่า การยอมแพ้ไม่เคยเข้ามาในหัวผม ไม่แม้แต่เพียงวินาทีเดียว ดูแค่กรณี 2020 เขาแพ้การเลือกตั้ง คนอื่นอาจเกษียณไปเล่นกอล์ฟ แต่ trump เขากลับมาสู้ใน 91 คดีความ โดนสื่อโจมตีทุกวัน คะแนนนิยมตกต่ำ แต่เขาไม่หยุด เขาปราศรัยทั่วประเทศ ใช้โซเชียลมีเดียสร้างฐานแนวร่วม ไม่สนว่าใครจะว่าอะไร ผลลัพธ์คือ ชนะการเลือกตั้ง 2024 ด้วยคะแนนท่วมท้น หรือย้อนกลับไปดูเคส Women Rink ในเซ็นทรัลพาร์คเมืองนิวยอร์กใช้เวลา 6 ปี ซ่อมลานสเก็ต เสียเงินไป 13 ล้านดอลลาร์ แต่ยังไม่เสร็จ trump เสนอจะซ่อมให้ฟรี นายกเทศมนตรีเอ็ดค็อกซ์หัวเราะเยาะ แต่ trump ไม่ท้อ เขายื่นข้อเสนออีกครั้งและอีกครั้ง จนในที่สุดค็อกซ์ยอม trump ซ่อมเสร็จใน 4 เดือน ประหยัดงบกว่า 750,000 ดอลลาร์ เคล็ดลับคือ อย่าไล่หาความสมบูรณ์แบบ แต่ไล่หาความก้าวหน้า trump ไม่ได้ทำทุกอย่างถูกต้อง แต่เขาทำต่อเนื่อง ปรับปรุงและไม่หยุด คุณก็ทำได้เหมือนกัน ธุรกิจล้ม เรียนรู้แล้วเริ่มใหม่ โปรเจกต์ไม่สำเร็จ วิเคราะห์ ปรับแผน คนปฏิเสธ หาคนใหม่ trump เคยพูดว่า ผมไม่ได้เก่งที่สุด แต่ผมอดทนที่สุด และนั่นแหละคือความลับ ในโลกที่เต็มไปด้วยคนเก่ง คนที่อดทนที่สุด คือคนที่ชนะ
ถึงเวลาแล้ว เวลาที่คุณจะหยุดเป็นแค่ผู้ชม แล้วเริ่มเป็นผู้เล่น เราเพิ่งได้เรียนรู้ 3 หลักการแห่งชัยชนะจาก The Art of Deal Think Big Philosophy Strategic Leverage และ Persistence over Perfection 3 หลักการที่ทำให้ trump กลับมาได้ทุกครั้งที่ล้ม และตอนนี้คุณก็เรียนรู้มันแล้ว ขั้นตอนแรกเริ่มจาก Think Big วันนี้เลย หยุดคิดเล็ก หยุดจำกัดตัวเอง ถ้าคุณจะขอเงินเดือนเพิ่ม อย่าขอแค่ 5%ขอ 20%ถ้าคุณจะตั้งเป้ายอดขาย อย่าคิดแค่ 10%เพิ่ม คิด 50%จำไว้ คุณจะตกลงที่ไหนในท้ายที่สุด ขึ้นอยู่กับว่าคุณเริ่มจากตรงไหน เริ่มสูง ได้สูง ขั้นตอนที่ 2 สร้าง strategic leverage ของคุณ ก่อนเจรจาครั้งหน้า หาข้อมูลอีกฝ่าย พวกเขาต้องการอะไร กลัวอะไร รีบอะไร แล้วใช้มันเป็นเครื่องมือ ถ้าคุณเป็นพนักงานขาย รู้ว่าลูกค้าต้องปิดดีลก่อนสิ้นไตรมาสนั่นคือ leverage ถ้าคุณกำลังซื้อรถ รู้ว่าดีลเลอร์ต้องขายให้ได้ก่อนสิ้นเดือน นั่นคือ leverage ขั้นตอนที่ 3 ใช้ persistence over perfection อย่าไล่หาความสมบูรณ์แบบ แต่ไล่หาความก้าวหน้า เริ่มทำก่อนแล้วค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆ trump ไม่ได้เก่งที่สุด แต่เขาอดทนที่สุด และนั่นแหละคือเหตุผลที่เขาชนะ คุณล้มเหลว เรียนรู้แล้วลุกขึ้น คุณถูกปฏิเสธ หาคนใหม่ คุณทำพลาด ปรับแผนแล้วเดินหน้าต่อ แต่ที่สำคัญที่สุด เริ่มวันนี้ อย่ารอพรุ่งนี้ อย่ารอวันจันทร์ อย่ารอให้พร้อม เพราะคุณจะไม่มีวันพร้อมแบบสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว trump เริ่มสร้าง Trump Tower ตอนอายุ 34 เริ่มเขียน The Art of Deal ตอนอายุ 41 เริ่มเล่นการเมืองตอนอายุ 70 ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้น จำไว้สิ่งที่แยกคนที่ประสบความสำเร็จกับคนทั่วไป ไม่ใช่ความสามารถ ไม่ใช่โชค แต่คือการลงมือทำคือความกล้าเริ่มต้น คือการไม่ยอมแพ้
ตอนนี้คุณมีทั้ง 3 หลักการแล้ว Think big, use leverage, never give up คำถามคือ คุณจะทำอะไรกับมัน อย่าให้วิดีโอนี้เป็นแค่ความรู้ ให้มันเป็นจุดเริ่มต้น เริ่มคิดใหญ่ เริ่มหา leverage เริ่มลงมือทำ trump พิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าคุณจะล้มกี่ครั้ง คุณก็ลุกขึ้นได้ และกลับมาแกร่งกว่าเดิม ขอบคุณที่รับชมวิธีคิดคนสำเร็จ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe แต่ที่สำคัญที่สุด ออกไปใช้สิ่งที่คุณเรียนรู้ เริ่มทำดีลครั้งแรก เริ่มคิดใหญ่ เริ่มไม่ยอมแพ้ เพราะโลกกำลังรอคนแบบคุณ คนที่กล้าคิดใหญ่ กล้าใช้ leverage และไม่เคยยอมแพ้ ไปทำให้สำเร็จ ไปเป็น deal maker ไปเปลี่ยนโลก